รู้งี้ทำแบบนี้ดีกว่าเนี่ย ใช้คำว่า I should have แล้วก็บวก verb 3 verb 3 ที่เรารู้จักกัน มันคือรูปร่างหน้าตาประมาณนี้ เห็นตัวแรกๆไหมคะ ตัวแรกของทุกทุก ทุกตัวเลือกเนี่ย gone, studied, called, taken, brought, trusted, bought, taken นี่นะ อันที่ขีดเส้นใต้เนี่ย มันคือ verb 3 นะคะ หรือ done นั่นเอง Done คือ verb 3 คือ verb 3 แล้วแต่ว่าใครสะดวกใช้แบบไหน บางคน verb 3 บางคน done นะคะ แล้วแต่ครูพลอยสะดวก done นะคะ ก็เลือกเอา คนทุกคนสะดวกแบบไหน verb 3 หรือ done อะไหนลองตอบสิ I should have done หรือ I should have verb 3 ชอบท่องแบบไหน ชอบเรียนรู้แบบไหน หรือแบบ หรือไม่รู้ค่ะ ไม่เอา <laughs> ไม่เอาเลย grammar เออ นิดนึงมันต้องรู้นิดนึง รู้ต้องเราจะได้วางคำให้ถูก แต่เอาจริงถ้าสมมติว่าเราแบบสะกดถูกสะกดผิดอะแต่เรารู้จัก verb อะรู้จักกลุ่มคำกลุ่ม verb อะถ้าเราพูดว่า I think I should have do it สมมติเราไม่รู้ verb 3 เรารู้แค่ verb do it ฝรั่งก็รู้เรื่อง เพราะอะไรรู้ไหมรู้เรื่องว่าเรากำลังต้องการพูดว่ารู้งี้ เพราะไอ้รู้งี้เนี่ยมันสื่อสารตั้งแต่นี้แล้วอะมันสื่อสารตั้งแต่รูปแบบประโยคข้างหน้าแล้วนะคะ ดังนั้นไอ้ verb 3ถ้าเราไม่รู้อะใส่ verb ธรรมดาก็ได้ โอเคไหมทุกคนจะไม่เคยได้ยินแบบนี้มาก่อน เฮ้ย มันผิด grammar เอาจริงการสื่อสารอะมันเน้นแค่ว่าคนฟังเข้าใจเราหรือเปล่า และถ้าเราใช้เวลานานในการวิเคราะห์นะคะ มันทำให้คนที่ฟังเราอะเขาออกไปเก็บเห็ดแล้วนะคะ ดังนั้นมันไม่ทัน เราจะต้องสื่อสารไงก็ได้ให้ง่ายที่สุด ตอนแรกเราใช้ verb 1ไปก่อน เอา verb 1ไปก่อน เอาง่ายๆ แล้วพอ verb 1ได้แล้วเราค่อยพัฒนามาเป็น verb 2 verb 3โอเคไหมถ้าใครเพิ่งเริ่มต้นอะเริ่มแบบนี้ครูพลอยเริ่มพูดอะเริ่มแบบนี้ แต่เริ่มตอนเริ่มเรียน grammar เริ่มเขียนก็เขียนถูกแหละ มันมีเวลาวิเคราะห์ได้ไง แต่เวลาจะพูดอะทำไงให้มันง่ายที่สุดกับปากเรา เอาแบบง่ายที่สุดนะคะ อ่ะ มาเริ่มดูกันเลย I should have done it ที่หนึ่งเฮ้ย รู้งี้ รู้งี้นอนเร็วก็ดี เพราะอีกวันหนึ่งปวดหัว ตอนประชุมแล้วแบบ ความรู้ไม่เข้าหัวเลย เออเลยบอกตัวเองว่า รู้งี้ นอนเร็วกว่านี้ก็ดี ภาษาอังกฤษคือ I should have gone to bed earlier ใครเป็นแบบนี้ เป็นคนที่แบบ scrolling down the feed all the night and spend 2 hours before bed on the internet พิมพ์ประโยคที่หนึ่งได้เลยค่ะ I should have gone to bed earlier.
You trust yourself that you're not going to spend so many hours watching Netflix or Prime Video. You said, "Oh, I'm gonna just check it out, the trailer and things." And then you end up spending 2 hours straight <laughs> without noticing, without realizing that you're wasting your time. ใครเป็นแบบนี้แบบที่ว่าฉันว่าฉันดูเน็ตฉันก็ไม่ดู Netflix ก็ฉันแค่ดูก่อนว่ามีหนังเรื่องอะไรบ้างอะนะ ดูไปดูมานั่ง2ชั่วโมงดูแต่title แล้วก็trailer จ้ะ <laughs> เออ เนี่ย ใครเป็นอย่างเงี้ย พิมพ์ประโยคที่หนึ่ง I should have gone to bed earlier. I should have gone to bed earlier. โอเค ประโยคที่สอง I should have studied more for the exam. ใช่ไหมสภาพวันนี้คือได้คะแนนน้อยจ้าแล้วรู้สึกเสียใจกับตัวเองมากเลย ก็เลยบอกตัวเองว่า เฮ้ย รู้งี้ อ่านหนังสือเยอะกว่านี้ก็ดี อ่านหนังสืออะฝรั่งไม่ได้ใช้คำว่า read books นะคะ read book ก็คืออ่านหนังสือในยามว่าง ยามที่เราแบบไม่ต้องทำมาหากินอะไม่ต้องไปสอบอะแต่ถ้า study for the exam คำว่าอ่านหนังสือเพื่อสอบเนี่ยจะใช้คำว่า study for the exam เห็นไหม study for the exam ฉันต้องอ่านหนังสือสอบ ภาษาอังกฤษพูดง่ายๆ I need to study แค่นี้ I need to study แค่นี้เลย โอเค อ่ะ I should have studied more for the exam คำว่า more แปลว่ามากกว่านี้ ต่อไป I should have called you back ตอนนี้สภาพคือเรากับแฟนทะเลาะกัน แฟนแบบงอนว่า เฮ้ยทำไมไม่โทรกลับมาหาฉัน แล้วตอนนี้ฉันโมโหมากเลย เราเลิกกัน เออ และไอ้คนที่รู้งี้อ่ะ เออ รู้อะไรไม่เท่ารู้งี้ก็จะพูดว่า I should have called you back. ลุงนี้โทรหาเธอก็ดี เธอจะได้ไม่แบบวีนขนาดนี้แล้วบอกเลิกฉัน I should have called you back. I should have called you back. อ่ะสามอันเนี้ยสามอันนี้ทุกคนชอบประโยคไหนมากที่สุด พิมพ์ประโยคที่ชอบที่สุดในสามอันนี้ด้วยด่วนทันทีจะได้ไม่ลืม I should have gone to bed earlier. I should have studied more for the exam. หรือ I should have called you back. สังเกตดีๆนะพลอยไม่ได้อ่านว่า should have นะคะพลอยอ่านว่า should have should have อ่ะ ใครอยากที่จะทำเสียงฝรั่งนะคะพลอยจะเขียนภาษาไทยนะ จะได้แบบมั่นใจ ความรู้มันทำให้เรามั่นใจอะถ้าเรามั่นใจ ถ้าเราไม่มั่นใจเราก็จะแบบชุดดับ ชุดดิบ ชุดดุบ <laughs> เออ มันอ่านว่า should have should have I should have แล้วก็ใส่เข้าไป I should have gone to bed earlier. I should have studied more for the exam. I should have called you back.
กริ๊งกริ๊งต่อไป เอานะ พิมพ์ให้ทันนะกันนะคะ ใครที่อยากเรียนรู้นะคะ เรียนไปด้วยพิมพ์ไปด้วยนะคะ จะได้ฝึกทันทีเนาะ ไม่ได้อยากให้ทุกคนแค่มีความรู้ อยากให้ทุกคนแบบพูดได้นะคะ สื่อสารได้ ไม่ว่าจะได้แค่หนึ่งประโยคหรือ 2 ประโยคจากไลฟ์นี้ อย่างน้อยทุกคนทำได้ดีกว่าเดิมเมื่อวานอีกนิดนึงอ่ะ อันนี้คือแบบเป้าหมายของพลอยที่มาวันนี้ โอเค ต่อไปค่ะ I should have taken a different route. Taken a different route สภาพคือแบบ ฮัลโหลอย่าตามกู กูก็หลง <laughs> หลงทางจ้า หลงทาง ฉันมาที่ไหน ฉันไม่รู้ Who am I? Where am I? ก็เลยบอกตัวเองว่ารู้งี้ไปอีกทางก็ดี <laughs> รู้งี้ไปอีกทางก็ดี นี่ I should have taken a different route. Route นะคะ ก็คือ road นั่นแหละ route ก็คือ road different ก็คือแตกต่าง คือที่ไม่ใช่เส้นเนี้ย เส้นนี้ที่มาคือหลงแล้วจ้ะ I should have taken a different route. I should have taken a different route. I should have taken a different route. ถามว่าเวลาพูดอะสมมติคิดคำว่า taken ไม่ออก ใช้ว่า take ได้ไหม ได้ สื่อสารรู้เรื่อง I think I should have take a different route. คนเข้าใจว่าเรากำลังพูดว่ารู้งี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า I should have เนี่ยมันแบบเกริ่นมาแล้ว มันเกริ่นมาแล้ว เรากำลังพูดถึงเรื่องที่เราเสียดายอะ I should have taken a different route ฝึกนะคะ ต่อไป ฉัน ใครบ้างที่แบบอยู่ยุโรปนะ อยู่อังกฤษ อยู่ยุโรปหรืออยู่อเมริกา วันวันหนึ่งอะก็ ฉันเอาร่มไปทุกวันอะในกระเป๋าอะเอาร่มไปทุกวัน แล้วมันจะมีวันหนึ่งที่ไม่ได้เอาไป <laughs> แล้ววันนั้นฝนตก ใครเป็นแบบนี้หัวเราะหน่อย เพื่อนพลอยอะมีคนหนึ่งนะชอบแบบเอาร่ม พกร่มทุกวัน แล้ววันไหนอะที่ไม่ได้เอาไปฝนตก <laughs> ดังนั้นเขาจะพูดประโยคนี้ว่า I should have brought an umbrella. Brought มีเสียง r นะคะ เพราะมาจากคำว่า bring เนาะ brought. I should have brought an umbrella. พิมพ์มาได้นะ ใครที่แบบวันที่ฉันไม่เอาร่มมาฝนตกทุกที พิมพ์ค่ะ I should have brought an umbrella. Umbrella ออกไงดี umbrella umbrella ตรงล่าออกเป็นเลอะสระเอะนะคะ umbrella umbrella. I should have brought an umbrella. I should have brought an umbrella. แล้วในต่างประเทศเนาะเวลาที่ซื้อร่มใหม่อ่ะ แพง <laughs> จะมีคนผิวสีอะที่ยืนขายร่มอยู่เนาะยืนขายร่มปกติเราซื้อไม่แพงเท่าไหร่ แต่ตอนที่ฝนมันตกแล้วเราไม่ได้เอาร่มไปอะผู้ชายที่ยืนขายร่มเนี่ยจำเป็นมาก เราเลยต้องไปซื้อเขา แล้วก็คิดในใจว่าเฮ้ยรู้งี้เอาร่มมาก็ดี I should have brought an umbrella. เล็งไว้ร้านนั้นฉันอยากจะซื้อรองเท้ามันลด 10% แล้วฉันก็แบบเอาไว้ก่อนละกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาซื้อ แล้วพรุ่งนี้โปรหมดจ้า โปรหมดเลยบ่ได้ซื้อ เลยได้ซื้อราคาเต็ม คิดในใจ เฮ้ย รู้งี้ซื้อรองเท้า พวกนั้นมาก่อนก็ดี I should have bought those shoes. I should have bought those shoes. มีอะไรไหมในชีวิตเราเนี่ยที่เราคิดว่าเราน่าจะซื้อแต่เราไม่ได้ซื้อ มีไหมลองพิมพ์ซิลองคิดแบบสถานการณ์ชีวิตของฉัน I should have bought จุดจุดจุดบางคนบอกรู้งี้น่าจะซื้อหุ้นอะไรอะ US ตั้งนานแล้วเออหรือแบบรู้งี้น่าจะซื้อบ้านตั้งนานแล้ว หรือรู้งี้น่าจะซื้ออะไรดีอะซื้อ mutual fund กองทุนรวม อันนั้นนะตั้งนานแล้ว มีไหมในชีวิตนี้แบบ ฉันรู้งี้ฉันควรจะซื้อตั้งนานแล้ว I should have bought อะไร I should have bought I should have bought จุดๆๆใส่มานะคะให้มันเกี่ยวข้องกับตัวเองนะ เราจะจำได้มากขึ้น I should have bought that. I should have bought this. I should have bought. I should have bought สำหรับพลอยพลอยไปเกาหลี ปีไหนวะ <laughs> ปี2 ปีที่แล้วไหมประมาณนั้น แล้วพลอยก็คิดในใจว่าทำไมวะตอนนั้นถึงไม่ซื้อมาสก์หน้ามาเยอะๆ เพราะมันถูกมาก เพราะมันซื้อที่อิตาลีนี่แพง ก็เลยคิดในใจว่า เฮ้ย รู้งี้น่าจะซื้อมาสก์มาเยอะกว่านี้พลอยจะพูดกับตัวเองว่า I should have bought more facial mask. I should have bought more facial masks from Korea. That time it was so cheap. Why didn't I buy it? ทำไมฉันไม่ซื้อ ทำไมฉันไม่ซื้อ เนี่ยจะพูดตัวเองว่า I should have bought more facial masks from Korea. I should have bought more moisturizers from Korea. ทำไมไม่ซื้อครีมมาวะที่เกาหลีมันถูกมาก โอ้กลับมาซื้อที่อิตาลีแพงกว่าเดิมทำไมไม่ซื้อเนี่ยแล้วก็แบบมันรู้งี้รู้งี้กับตัวเอง I should have bought more moisturizers from Korea. I should have bought more mask from Korea. นี่ประโยคของพลอย ของทุกคนไม่รู้นะคะ ว่าทุกคนควรจะซื้ออะไรหรือไม่ซื้ออะไรลองแต่งประโยคของตัวเองดูนะ ต่อไปคำว่า take it, taken that opportunity. Opportunity แปลว่า chance หรือว่าโอกาส opportunity ไม่ตูนะคะ opportunity ตรง to นะคะทำเสียง to ดังๆ opportunity opportunity แปลว่าโอกาส take that opportunity คือรับโอกาสนั้น รับใช่ไหมรับ <laughs> ภาษาไทยคือรับรับโอกาสนั้น I should have taken that opportunity. มีแบบสปอนเซอร์มาแบบนำเสนอ offer ให้เราแบบเออเนี่ย แต่ว่าเราก็มาคิดย้อนหลังแบบรู้งี้แบบตกลงว่ารับสปอนเซอร์ดีกว่า เออ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้รับแล้วไง แบบเขาไปแล้วอ่ะ เออ เราจะพูดกับตัวเองว่า I should have taken that opportunity.
หรือพูดกับตัวเองว่า โอ้ยตอนนั้นที่แบบบริษัทนั้นมานำเสนองานเราทำไมเราไม่รับวะ แล้วก็เสียใจกับตัวเองแล้วพูดว่า I should have taken that opportunity. I should have taken that opportunity. โอเคไหมไอ้รู้งี้รู้งี้เนี่ย ประโยคเนี้ย ส่วนใหญ่หลายคนไม่ค่อยรู้นะ หลายคนไม่ค่อยรู้แล้วเลยแบบ เลยพูดไม่ได้ แต่จริงมันใช้รูปแบบง่ายมากเลยก็คือ I should have แล้วก็สิ่งที่เราเสียดายอ่ะ สิ่งที่เรารู้งี้อ่ะ ทั้งหมดนี้อ่านพร้อมพลอยอีกรอบนะคะ เราไม่รู้ว่าประโยคไหนมันโดนทุกคนนะ ไม่รู้ว่าประโยคไหนมันเข้ากับสถานการณ์ชีวิต ใครที่ดูอยู่ตอนนี้แล้วอยากที่จะเก่งการพูดเนาะ ฝึกอีกรอบนะคะ พิมพ์อีกรอบได้เลย ประโยคไหนก็ได้ที่มันเข้ากับเรา หรือจะแต่งใหม่ก็ได้นะ ดูรูปแบบเอาแล้วก็ลองพิมพ์ดูนะคะ ไปค่ะ I should have done it. I should have done it. I should have gone to bed earlier. I should have studied more for the exam. I should have called you back. I should have taken a different route. Route อย่าลืมใส่เสียงเรให้ด้วย ไม่งั้นมันจะหมายถึงความหมายอื่น Route. I should have bought sorry, I should have brought an umbrella. I should have brought an umbrella. Brought an umbrella ออกได้ไหม ถ้าใครออกไม่ได้ ให้จุ๊บนะคะนะคะ จะทำให้เสียงเรของเราชัดเจนขึ้นค่ะ Brought an umbrella. เอล่ะเอล่ะเอเอตลก